ทำสิบเรื่องนี้พร้อมกันแล้วชีวิตจะดีขึ้น ทุกๆด้าน หนึ่ง มีหน้าที่การงานอะไรให้ขยันขันแข็ง ทำไปสุดแรง ความขยัน ให้บ่อย ขี้เกียจก็ทำขยันก็ทำ แล้วความขยันก็จะกลายเป็นความเคยชิน สอง อย่าพูดโกหก อย่าพูดทำลายจิตใจคนอื่น พูดไม่ดี ไม่มีอะไรดี สาม อ่านหนังสือ หรือหาความรู้ใหม่ๆทุกวัน ถ้าไม่ชอบอ่านฟังคลิปก็ได้ มีความรู้มาก หนทางทำมาหากินจะกว้างขึ้น มีทางเลือกชีวิตมากขึ้น สี่ เปิดคลิปฟังธรรมะเรื่อยๆ ว่างๆเปิดทิ้งไว้ฟังเรื่อยๆ แรกๆอาจไม่เข้าใจ แต่ฟังเรื่อยๆก็ จะค่อยๆเข้าใจไปเอง การลดกิเลสตนเป็นสิ่งสำคัญ ห้า ตื่นเช้าลุกขึ้นออกกำลังกาย นอนอย่าให้ดึก ก่อนนอนสวดมนต์ไหว้พระ ทำสมาธิก่อนนอนบ้าง จิตใจจะสบาย เป็นการผ่อนคลายใจ พร้อมรับทุกสถานการณ์ หก ถ้ามีเหลือพอ เอาเงินไปทำบุญบ้าง บริจาคเล็กๆน้อยๆเพื่อสังคมบ้าง ฝึกความเสียสละ ฝึกทำอะไรๆเพื่อผู้อื่น ชีวิตจะมีกุศลหนุนนำ ทำอะไรจะไม่ติดขัด เจ็ด เวลากินอะไรกินพอดีพอดี อย่ากินมากเกินไป กินวันละสองมื้อก็พอ กินใช้ให้น้อย สุขภาพก็ดี ชีวิตก็ไม่ขาดแคลน แปด ออกกำลังเล็กๆน้อยๆ ทำให้กลายเป็นนิสัย ทิ้งรถไว้ที่บ้าน แล้วนั่งรถประจำทางบ้าง จะได้เห็นอะไรแปลกๆใหม่ๆ เห็นผู้คนหลากหลายขึ้น เก้า ยิ้มบ่อยๆ เครียดอะไรรีบทิ้งให้เร็ว ฝึกใจไว้อย่าเป็นคนคิดมาก คิดอะไรลบๆ รีบทิ้ง ดีใจเสียใจเกินไป เราไม่เอาทั้งนั้น ทำอารมณ์กลางๆไว้ดีที่สุด สิบ เปิดโอกาสให้ตัวเองได้ทำอะไรใหม่ๆ ทำสิ่งสร้างสรรค์ เป็นสิ่งที่ทำแล้วมีความสุข ทำแล้วเห็นคุณค่าของตนเอง ไม่เบียดเบียนตนเองและผู้อื่น การทำอะไรใหม่ๆ ช่วยให้ชีวิต จะพบกับความท้าทายไม่น่าเบื่อ ลองพิจารณาดูทีละข้อนะครับ ค่อยๆทำให้ครบตามนี้ ชีวิตของคุณจะค่อยๆเห็นทางสว่าง มีความสดใสยิ่งๆขึ้นไปตามลำดับครับ